รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันเชิญติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการติดตามเราก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่2 ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นก็ได้เรื่องกองทุนก็ได้เรื่องการจัดพอร์ตการลงทุนหรือการวางแผนทางการเงินเชิญเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ทางบลจ.กสิกรไทยได้มีมุมมองต่อการลงทุนตราสารหนี้ไทยว่ายังคงน่าสนใจนะครับโดยคุณชัดชัยสฤษดิ์อภิรักษ์รองกรรมการผู้จัดการและประธานบริหารการลงทุนตราสารหนี้บลจ.กสิกรไทยมองว่าเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนที่ต้องการล็อกโอกาสรับผลตอบแทนที่แน่นอนอาจเลือกลงทุนกับกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศประเภทที่มีการกำหนดอายุโครงการหรือที่เรียกกันว่า Term Fund ซึ่งบลจ.กสิกรไทยได้เปิดเสนอขายเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยกองทุนที่เปิดเสนอขายระหว่างวันที่ 6 จนถึง 12 มิถุนายนนี้ประกอบด้วย 2 กองทุนได้แก่กองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน DJ ประมาณการผลตอบแทน 1.5% ต่อปี 1.5% ต่อปีและอีกกองหนึ่งก็คือกองทุนเปิด K ตราสารหนี้ต่างประเทศ 1 ปี CZ ประมาณการผลตอบแทน 1.7% ต่อปี 1.7% ต่อปีทั้ง2กองทุนจะเน้นลงทุนในเงินฝากและบัตรเงินฝากของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินในต่างประเทศโดยกองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนผู้ที่สนใจลงทุนกับกองทุนตราสารหนี้บลจ.กสิกรไทยสามารถลงทุนเริ่มต้นเพียง500 บาทนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ K Access Contact Center 026733888 026733888 นะครับส่วนคุณผู้ฟังที่ฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากเข้ามาได้เลยนะครับคุณวรพล6786ฝากถาม BEM ก็คือทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนมี BEM ต้นทุนอยู่7บาท30 สตางค์เวลาราคาย่อลงมาเนี่ยถัวได้ไหมแล้วก็ขอหุ้นปันผลสวยๆพร้อมจะถือยาวสักปีหนึ่งขอสัก2บริษัทนะครับเดี๋ยวรีบจัดคิวตอบให้นะครับคุณวรพลท่านต่อมาครับคุณมาเอดะครับคุณมาเอดะอยากรู้แนวโน้มของ Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนหรือว่า SPRC ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวรีบจัดคิวให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณมาเอดะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินนะครับเดี๋ยวไปติดตามดูแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในช่วงสุดท้ายของสัปดาห์นี้และน่าจะมองยาวไปถึงแนวโน้มสัปดาห์หน้าด้วยนะครับรวมทั้งกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นจากทางบริษัทหลักทรัพย์ KGI ผมเชิญคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณสุโชติสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณมิ้งเหมือนเดิม
ได้ครับ
นะครับคุณมิ้งครับตลาดเป็นยังไงบ้างหลังทราบผล3อีเวนต์สำคัญครับคุณมิ้งครับ
เมื่อวานเนี่ยจะมีอยู่3ประเด็นด้วยกันที่ทุกคนกังวลนะครับก็คือเรื่องของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะมีการแถลงของอดีตผู้ว่า
ครับ
FBI ออกมา ตรงนี้เนี่ยทุกคนก็กังวลว่าถ้ามีแถลงเพิ่มเติมมีข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะทำให้ความมั่นคงของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยสั่นคลอนหรือเปล่า
แต่ฟังดูแล้วคำให้การก็ไม่ได้พูดชัดนะว่าทำสั่งการนะก็ไม่ชัดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่เลยเป็นประเด็นว่าเช้าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นในเอเชียมีภาพของการบวกได้บ้างนะครับ
ประเด็นแรกเนี่ยต้องบอกว่าตลาดคลายความกังวลลงเยอะเลยนะครับ
ครับแล้วก็สำหรับประเด็นที่2ที่ทุกคนรอดูเรื่องของผลการเลือกตั้งที่อังกฤษซึ่งผลออกมาน่าจะเป็นของทางพรรคนางเทเรซาเมย์
ครับ
คงจะได้จัดตั้งรัฐบาลเพียงแต่ว่าเป็นรัฐบาลผสมหรือรัฐบาลเสียงข้างมากนั่นแหละ
เดี๋ยวรอดูนะครับ
รอดูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยต่อให้ออกมาเป็นภาพของรัฐบาลผสม
ครับ
แต่ว่าเสียงข้างมากก็ยังคงเป็นของพรรคของนางเทเรซาเมย์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าผลกระทบต่อตลาดหุ้นเอเชียไม่น่ามากนัก
ครับ
เรื่องที่3นะฮะก็คือผลการประชุมของ ECB หรือภาษาไทยก็คือธนาคารกลางยุโรป
ครับ
ผลการประชุมออกมาคือคงดอกเบี้ยแล้วก็รักษาระดับมาตรการ QE ต่อไป
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมีการออกมาพูดในเรื่องของการปรับลดคาดการเงินเฟ้อ ของทางฝั่งยุโรป
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางฝ่าย Research KGI เรามองว่ามันกลายเป็นว่าทำให้นักลงทุนทุกคนกลับไปคิดว่าอย่างนี้มาตรการ QE ของฝั่งยุโรปน่าจะต่อ
คาดการณ์ว่าน่าจะมีการยืดมาตรการ QE ของยุโรปออกไปได้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับน่าจะมีการยืดต่อไปอีก
แล้วประเด็นนี้ก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ไปด้วยนะครับ
อย่างน้อยปลดล็อกความกังวลแล้วกันครับ
เอาละผ่านไปแล้ว3อีเวนต์นะครับ
ครับ
ประเมินน้ำหนักดูแล้วตลาดก็ไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรมากนักใช่ไหมครับคุณสุโชติ
ใช่ครับ
แต่ว่าที่เหลืออีกเรื่องนึงก็คือกลางสัปดาห์ 13-14 มิถุนายนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยรวมถึงตลาดหุ้นในเอเชีย เป็นภาพการไซด์เวย์ออกข้างยังไม่มีภาพที่จะบวกแรงๆหรือลบแรงๆนะครับ
เอางี้ครับถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยกลางสัปดาห์นี้จริงเนี่ยตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงครับ
ครับ ผมมองว่าน่าจะมีภาพของการปรับลดลงบ้างในช่วงต้น นะครับ แล้วจะกลับเป็นบวก เพราะนักลงทุนทุกคนคาดหวังไว้หมดแล้ว มีการปรับพอร์ตเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ปรับพอร์ตกันไปเยอะแล้วดังนั้นถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยจริงในช่วงกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าจะลงก็ลงไม่แยะและลงแล้วมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ในทางตรงกันข้ามล่ะเกิดพลิกล็อกปรากฏว่าเฟดไม่ขึ้นดอกเบี้ยยังคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมในการประชุม 13-14 มิถุนายนนี้ล่ะหุ้นไทยจะเป็นยังไง
ครับ ก็จะทำให้ตลาดหุ้นไทยยังเป็นภาพของการไซด์เวย์เหมือนเดิม
ก็ผลกระทบก็ถ้าไม่มีอะไรเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตลาดจะไซด์เวย์ต่อแหละครับ
ครับ
เอาละมาประเมินดูหน่อยแนวโน้มหุ้นไทยในช่วงชั่วโมงกว่าๆที่เหลือของสัปดาห์นี้แนวโน้มจะเป็นยังไงครับเนี่ย
ก็น่าจะเป็นการแกว่งตัวออกข้างรอผลการประชุมเฟดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแกว่งตัวออกข้างตรงนี้ผมมองแนวรับ 1560 แนวต้าน
ครับ
1575
ถ้าหลุดเนี่ยจะหลุดยาวหรือถ้าหลุดก็ลงไปได้ไม่เยอะครับ
ครับ ผมอยากให้ดูตอนราคาปิดวันศุกร์วันนี้นะครับ
ครับ
ต่ำกว่า 1560 อาจจะต้องพิจารณาขายตัดขาดทุนบางส่วนออกมาก่อนเพื่อลดความเสี่ยง
แสดงว่าถ้าหลุด 1560 ลงไปตอนปิดตลาดเนี่ยมีโอกาสลงยาวใช่ไหม
มีโอกาสเกิดการพักฐาน นะครับ มีโอกาสเกิดการพักฐานสักประมาณ 20 จุด
หลุด 1560 ไปไม่ดีมีโอกาสลงลึกถึง 20 จุดด้วยกันนะครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านด้านบนล่ะครับ
1575 นะครับ
1,575 จุดนะ
ครับ
แม้น่าจะทะลุยากหน่อยนะวันนี้
ครับ จะเห็นว่าในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ขึ้นไปติดแถวๆ 1575 แล้วก็พักลงมาทุกครั้งเลย
ครับ
ตรงนั้นเลยกลายเป็นแนวต้านสำคัญ
ครับ
ซึ่งถ้าราคาปิดวันนี้ทะลุขึ้นไปได้ คนที่มีหุ้นอยู่ถือต่อ
ครับ
Let Profit Run ไปรอขายแนวต้านด้านบนที่ 1590 ได้ นะครับ แต่ถ้าไม่พ้น
ครับ
ผมมองว่าเป็นกรอบเดิม
ถ้าไม่พ้นก็ขายซะก่อนแต่ถ้าทะลุ
ครับ
1575 ขึ้นไปก็ let profit run
ครับ
ไปรอขายแถวๆ 1,590 จุดนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นกรอบการเคลื่อนไหวแล้วก็กลยุทธ์นะครับในช่วงสั้นๆ 1 ชั่วโมงที่เหลือของสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
ถ้าจะให้ช่วยมองแนวโน้มสัปดาห์หน้าล่ะครับกรอบการเคลื่อนไหวจะเป็นยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าในภาพนี้นะครับ ยังคงคลุมจนถึงผลการประชุมเฟดเลย 1560 ถึง 1575
จะคลุมไปจนกว่าจะทราบผลการประชุมเฟดกลางสัปดาห์นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ต้องพึงระมัดระวังไว้เลยนะครับนะช่วงนี้ครับมีคำถามรออยู่คุณผู้ฟังที่รักที่ฝากคำถามมาครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณพันนี 7465 บอกมี Advance ต้นทุนอยู่ประมาณ 163 บาท 95 สตางค์ตอนนี้ยังมีกำไรอยู่เนี่ยจะขายเก็บกำไรไว้ก่อนดีหรือควรจะถือต่อไปดีสำหรับตัว Advance ครับคุณมิ้งครับ
ครับสำหรับตัว Advance นะครับ ตรงนี้ผมพูดในเชิงพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ ว่าฝ่าย research เราคำแนะนำเป็นซื้อ
คำแนะนำเป็นซื้อฝ่าย research จาก KGI และคอมเมนต์เป็นซื้อนะครับ
ครับ ครับ อันนี้คือพื้นฐาน เป้าพื้นฐานอยู่ที่ 189
189 บาทเป็นราคาเป้าหมาย
ครับ แล้วก็เราคาดการปันผลอยู่ประมาณ 4.5% ต่อปี
4.5% ต่อปีในยามนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ
ครับ ก็ถือว่าถือต่อได้นะครับ
ครับ
ถ้ามองเป็นภาพของการลงทุน แต่สำหรับในเรื่องของการ trading เก็งกำไร
ครับ
ผมอยากให้มองที่แนวต้าน 175 ทะลุผ่าน
ครับ
175 ได้ ถือต่อและ profit run
ครับ
น่าจะขึ้นไปทดสอบใกล้ๆ 180 ได้ แต่ถ้าขึ้นไปทดสอบ 175 เราไม่พ้นเนี่ยมีภาพของการถูกขายที่บริเวณแนวต้านนั้น อาจจะหาจังหวะล็อกกำไรขึ้นมาก่อนได้
คุณพนีครับยังถือต่อได้นะ
ครับ
มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแถวๆ175นะครับเป็นกรอบแนวต้าน
ครับ
แรกนะครับ
ครับ
ถ้าทะลุผ่านได้ถือต่อไป
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วก็ไม่ผ่านสักทีเนี่ยก็อาจจะขายล็อกกำไรออกมาก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าทาง KGI มองว่าหุ้นตัวนี้ถือยาวได้ราคาเป้าหมาย189 บาทแล้วก็มีปันผลประมาณ 4.5% ต่อปีสำหรับปีนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับท่านต่อมาคุณหมอเจษฎาบอกต้องการจะสะสม SPRC Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนนะครับต้องการสะสม SPRC เพื่อกินปันผลระยะยาวๆอยากรู้ว่าคิดถูกไหมมันปลอดภัยหรือเปล่าขอราคาเข้าซื้อที่เหมาะสมด้วยครับคุณมิ้งว่าไงครับ SPRC
ครับสำหรับตัว SPRC จริงๆเป็นตัวปันผลสูงนะเนื่องจากว่าเป็นโรงกลั่นที่ไม่มีแผนการลงทุนอะไรเพิ่มเติม
สูงนี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สูงเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ฝ่าย research เราคาดการเอาไว้ก็น่าจะ 7%
ประมาณโอ้โห 7% เลยนะปันผล
ต่อปี
7% ต่อปีนะ
นะครับ
SPRC อ่ะ
ครับประมาณนะครับบวกลบ 7% ต่อปีแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่มีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมตามแผนของเขาเราเลยคาดการปันผลได้สูงแต่ว่าต้องบอกว่าเป้าพื้นฐานที่ฝ่าย
ครับ ครับ
research เราประเมินเอาไว้อยู่แค่ 13.30 บาท ตอนนี้ราคาในกระดาน 14 บาทกว่าครับ
โอ้โห
คือเลยเป้าพื้นฐานแล้ว
ราคาในกระดานมาเลยเป้าพื้นฐานแล้วนะ
ครับ
ราคาพื้นฐานแค่ 13.30 บาทนะ
ครับ
แล้วจะแนะนำคุณหมอเจษฎายังไงดีรอซื้ออยู่
เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เป็นภาพของการย่อตัวลงมาหาจังหวะซื้อตอนย่อดีกว่าครับ
ซื้อเมื่อย่อตัวนะครับ
ครับ
คุณหมอเจษฎาครับ SPRC คุณมิ้งแนะนำให้ซื้อเมื่อย่อตัวนะครับ
ครับ
ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
step ที่1เนี่ยผมอาจจะมองไว้ที่บริเวณ 13.50 บาท
13.50 บาท
แล้วก็ถ้ามีภาพของการย่อลงมาอีกแนวรับถัดไปก็คือบริเวณ 13 บาท
ครับ
แต่ถ้าไม่ย่อนะครับก็คงจะ อยู่ที่บริเวณ 13.50 บาท น่าจะรับได้
คือให้ซื้อเหนือราคาเป้าหมายอยู่นิดหน่อยได้เพราะว่ามีปันผลรออยู่
ครับ คือตรงนี้ซื้อเพื่อเอาปันผล
แต่ยังไงก็ยังคุ้มใช่ไหม
ครับ
เพราะราคาเป้าหมายแค่ 13บาท30นะแต่แนะนำให้ซื้อได้แถวๆ13บาท50เพราะว่าคาดการณ์ว่าปันผลปีนี้ประมาณ
ครับ
7% ต่อปีนะครับ
ครับ
สำหรับ Star Petroleum Refining จำกัดมหาชนนะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้าซื้อก็ซื้อเมื่อย่อนะครับ
ครับ
ลงมาแถวๆ13บาท50เนี่ยซื้อได้แต่ทางฝ่าย research KGI ให้ราคาเป้าหมายไว้แค่13บาท30สตางค์เพียงแต่ว่าปันผลสวย
ครับ
คาดหมายว่าประมาณสัก 7% ต่อปีคำแนะนำก็คือซื้อเมื่อย่อตัวนั่นเองนะครับ
ครับ
เอาละครับต่อมาคุณชัยโรจน์0406อยากถาม B-Land นะบางกอกแลนด์จำกัดมหาชนมีต้นทุนอยู่2บาท26สตางค์กับ2บาท16สตางค์ราคาขนาดนี้มันต่ำกว่า2บาทอ่ะคุณจะซื้อถัวเพิ่มดีไหม
ครับ
<laughs> ราคามันต่ำลงมาเนี่ยซื้อถัวเพิ่มดีไหมสำหรับ B-Land ครับ
ครับถ้าให้ผมแนะนำในเชิงของกลยุทธ์ละกันอันนี้ผมขออนุญาตพูดในเชิงเทคนิคเพียงเดียวนะครับเนื่องจาก B-Land เราไม่ได้ดูพื้นฐาน
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าจะซื้อถัวเฉลี่ย นะครับผมอยากให้มองที่บริเวณ 1.92
1.92
ถ้าทะลุผ่านแนวต้านนี้ได้
ครับ
แนะนำซื้อถัวเฉลี่ยได้
ถ้าทะลุผ่าน 1.92 ขึ้นไปได้ค่อยซื้อถัว
ครับ
แต่ถ้ายังไม่ขึ้นไปทะลุ 1.92 ได้ยังไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับ
ครับสาเหตุที่ผมมองว่า 1.92 ทะลุได้ซื้อถัวเฉลี่ยนะครับเนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นแนวต้านสำคัญติด3ครั้งแล้ว
ครับ ครับไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะครับถ้าผ่านได้นะครับน่าจะขึ้นไปทดสอบ2บาทได้เพราะฉะนั้นถ้าซื้อถัวเฉลี่ยอาจจะทำให้ต้นทุนถัวเฉลี่ยเนี่ยลดลง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมองตรงนั้นได้ในส่วนของตัวแนวรับด้านล่างแล้วกัน จุดรับถัวเฉลี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 1.84
1.84 นะครับ
ครับ
จุดรับถัวเฉลี่ยอีกจุดหนึ่งคือ 1.84 นะครับ
ถ้าไม่พ้น 1.92 นะครับน่าจะลงมารอรับข้างล่างเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
ประมาณ 1.84 นะครับ
ครับ
ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ทะลุ 1.92 นะครับ
ครับ
กรอบตามนี้นะครับคุณชัยโรจน์ครับสำหรับ B-Land นะครับ
ครับ
ถ้าจะซื้อถัวก็รอทะลุ 1.92 แล้วซื้อหรือไม่ก็รอลงมาแถวๆ 1.84 ก็ซื้อถัวได้นะครับ
ครับ
เอาละครับไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทาง KGI ประเทศไทยขอไม่เยอะขอไม่เกิน2เหมือนเดิมครับคุณสุโชติครับ
ครับตัวแรกนะครับผมเลือกเป็นหุ้น Plan B
บริษัท Plan B Media จำกัดมหาชนคุณมิ้งชอบ Plan B ตรงไหนครับ
ครับต้องบอกว่าวันนี้ฝ่าย Research เรา Initiate Coverage หรือออก Paper ครั้งแรกสำหรับหุ้น Plan B
ครับ
เรามองว่าในส่วนของตัวผลประกอบการน่าจะเริ่มมีภาพของการเติบโตได้ค่อนข้างโดดเด่น
อืม
ในเรื่องของแนวโน้มอุตสาหกรรมสื่อโฆษณาที่จะเห็นว่าเริ่มฟื้นนะครับเริ่มฟื้นในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
แล้วก็ Plan B เองเนี่ยมีเครือข่ายในเรื่องของสื่อโฆษณาอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
น่าจะรองรับตรงนี้ได้ค่อนข้างดี
อืม
การเติบโตเรามองในช่วง2ปีนี้โตปีละ 46% ต่อปี
โอ้โหถือว่าสูงเลยนะ
ครับในส่วนของตัวกำไร
คือปีนี้กับปีหน้าแผน
ครับ
B คาดว่าจะโต40กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับทั้งปีนี้และปีหน้านะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากบริษัทหลักทรัพย์ KGI ซื้อถือหรือขายหุ้นของแผน B ครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับ
แนะนำซื้อหุ้นแผน B นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
พื้นฐานอยู่ที่ 7.50 บาทนะครับ
ราคาเป้าพื้นฐานอยู่ที่7บาท50สตางค์
ครับ
7บาท50สตางค์สำหรับแผน B นะครับ
ครับ
แล้วทยอยเข้ารับได้แถวไหนครับ
สำหรับตัวแผน B นะครับมองแนวรับหลักอยู่ที่585
5บาท85สตางค์นะครับ
ครับ
5บาท85สตางค์เข้าเก็บนะครับแผน B นะครับแล้วถ้าผิดทาง
ครับ
stop loss แถวไหนครับ
จุด stop loss มองไว้ที่ 5.70 บาทนะครับ
หลุด5บาท70ลงมาเมื่อไหร่หลุด5บาท70สตางค์ลงมาเมื่อไหร่ขายหนีออกมาก่อนนะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรกแผน B Media จำกัดมหาชนในเซ็ตนะครับ
ครับ
ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับผมเลือกเป็นหุ้น ASAP หรือ ASAP นะครับ
ครับบริษัท Synergetic Auto Performance จำกัดมหาชน ASAP เนี่ยน้องใหม่ในเซ็ตนะครับ
ครับ
ชอบ ASAP ตรงไหนครับ
สาเหตุที่ชอบนะครับเนื่องจากว่าในเรื่องของการเติบโตค่อนข้างโดดเด่นมาก
อืม
ล่าสุดไป Company Visit มาตอนนี้รถเช่าในพอร์ตของเขาโตขึ้นมา 20% ถ้าเทียบกับปลายปีที่แล้ว
อืม
แตะระดับ 10,000 คัน
ครับ
ถือว่าค่อนข้างเยอะมากอยู่เป็น top 3 หรือ
อ่า
top 4 ของประเทศแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นผลประกอบการนะครับน่าจะเห็นภาพของการเติบโต 3 ปีนี้นะครับมองเฉลี่ยปีละ
อืม
30%
แล้วมีปัจจัยเสี่ยงบ้างไหมสำหรับ ASAP เนี่ยครับ
ครับปัจจัยเสี่ยงสำหรับ ASAP เนี่ยจะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่เรื่องเดียวก็คือราคารถมือสอง
ทำไมครับ
ถ้าเกิดว่าราคารถมือสองมีภาพของการย่อลงมาเนื่องจากเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเหมือนในช่วงที่ผ่านมา
อืม ครับ
อาจจะทำให้การขายรถมือสองของเขาเนี่ยได้กำไรไม่ค่อยดี
อืมครับ
นะครับแต่ว่าในส่วนของพอร์ตรถเช่าต้องบอกว่าปิดความเสี่ยงเรียบร้อยหมดสัญญาเช่าระยะยาว 4-5 ปีนะครับ
เอาละครับ recommend อย่างเป็นทางการจากทาง KGI ประเทศไทยซื้อถือหรือขายหุ้นของ ASAP ครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับ
แนะนำซื้อ ASAP นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายพื้นฐานเท่าไหร่ครับ
มองเป้าเบื้องต้นเอาไว้อยู่ที่ 6.50 บาท
เป้าหมายเบื้องต้น6บาท50สตางค์นะครับ
ครับ
6บาท50สตางค์นะครับ
ครับ
แล้วทยอยเก็บได้ที่ระดับราคาแถวไหนครับ
มองแนวรับอยู่ที่บริเวณ 5.40 บาทจะเป็นแนวรับหลักนะครับ
5บาท40สตางค์นะครับทยอยเก็บได้
ครับ
ASAP นะครับ
ครับ
5บาท40สตางค์นะครับแล้วถ้าเกิดผิดทาง stop loss แถวไหนครับ
ครับจุด stop loss อยู่ที่ 5.30 บาทนะครับ
ผิดทางหลุด5บาท30สตางค์ลงมาเมื่อไหร่หลุด5บาท30สตางค์ลงมาเมื่อไหร่สำหรับ ASAP นะครับ
ครับ
Synergetic Auto Performance จำกัดมหาชนให้ขายหนีออกมาก่อนนะครับ
ครับ
เอาละครับนี่คือ2หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทาง KGI ประเทศไทยประกอบด้วยบริษัทแพน B Media จำกัดมหาชนราคาเป้าหมายพื้นฐาน7บาท50สตางค์ 7บาท50 สตางค์อีกตัวหนึ่งก็คือ Synergetic Auto Performance จำกัดมหาชนหรือว่า ASAP นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายพื้นฐาน 6 บาทกับอีก 50 สตางค์นะครับนี่คือ 2 หุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้เอาละครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับคุณมิ้งครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณสุโชติ ถิรวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เคจีไอ ประเทศไทยนะครับมามองแนวโน้มตลาดหุ้นมาให้กลยุทธ์มาฝากหุ้นเด่นและมาช่วยตอบคำถามคุณผู้ฟังที่รักด้วยขอบคุณมากๆนะครับคุณสุโชติครับและปิดท้ายช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับบางจากผนึกธกส.หนุนเกษตรกรไทยโดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้พูดถึงการร่วมมือกันระหว่างบางจากกับธกส.ขยายการสนับสนุนให้เกษตรกรทั้งที่เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรและสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ได้เป็นเจ้าของกิจการเพิ่มมากขึ้นโดยธกส.จะสนับสนุนสินเชื่อให้กับสมาชิกเพื่อลงทุนด้านสถานีบริการน้ำมันและธุรกิจนอนออยล์ในที่ดินของสหกรณ์นอกจากนี้สมาชิกที่ได้ดำเนินการปั๊มชุมชนแล้ว 4 แห่งและเบื้องต้นมีแผนจะขยายเพิ่มอีก 6 แห่งซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นอีกกว่า 300,000 ครัวเรือนนอกจากนี้ก็ยังได้ร่วมกันเพิ่มมูลค่าและช่องทางการตลาดให้แก่ผลผลิตทางการเกษตรด้วยการคัดสรรผลผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มีคุณภาพได้มาตรฐานมาจำหน่ายที่ร้านสภาซุปเปอร์มาร์เก็ตในเครือบางจากซึ่งปัจจุบันมี 15 สาขารวมถึงศึกษาความเป็นไปได้ในการส่งไปจำหน่ายที่ร้านสภาในต่างประเทศด้วยนะครับก็ขอแสดงความชื่นชมโครงการดีๆแบบนี้ของทางบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน